กับคำถาม วาคมรเรายคือนเพื่อนกันมันก็ดีอยู่แล้วว่าขอให้มีความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงคิดถึงไดสมปาสนาปัดปาศจากโควิด